กติกากันก่อนนะครับ ก็การกติกาเนี่ยของทัวร์นี้เนี่ยเป็นการ draft 5 ตัวนะครับ ก็คือการ draft เพื่อที่ว่า ใครที่ถูก draft ไปแล้วเนาะจะไม่สามารถถูกใช้ได้อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอ่ะคนแรกครับน้อง JR น้อง JR เนี่ยเขาเลือก draft CR7 เนย์มาร์โรนัลดินโญ่เดซารีแล้วก็เวลอน คนอื่นนอกเหนือจากน้อง JR จะไม่สามารถใช้ตัวละครเหล่านี้ได้ นะครับไม่สามารถใช้ได้เลย แต่ว่าตัวไหนที่ไม่ถูก draft สามารถใช้ซ้ำกันได้
การแข่งขันระหว่าง Coraggio Channel กับMTDX ผมเรียกว่า MTDX แล้วกัน นะครับผม ลุกชอครับ กลับมาที่อาซาอาซาลากจี้เข้ามา ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทีหนึ่งสองทีแล้ว เข้ากลางมาที่ฟานิตลอย ลุกชอส่งมามาเลสมาเลสล็อกหนึ่งทีสองทียิง โอ้ เรียบร้อยครับริยาดมาเลส MTDX ขึ้นนำ1-0 F เป็นแบกไม่ใช่เหรอ จะแบกหรือจะเบิกก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ผมอะ ขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> มาที่คุณโยคุณโยกลับมาที่เดมเบเล่เดมเบเล่ยังคึงบอลอยู่หาเพื่อน เดมเบเล่มาคูตินโยแล้วคูตินโยวนอยู่ครับคูตินโยส่งมาที่จังหวะนี้ บันเดซาออกมารับไว้ทัน เข้ากลางมาที่เดอบัว เดอบัว เดอบัวส่งช่องนี้คูตินโยว่ายังไงคูตินโยปั่น ไม่ใช่ปิกาจูใช่ไหม ปีโป้ตกดินโอเคได้ โอ้โหฟานิตลอยลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ไม่รู้บอลมาเป็นยังไง แต่ว่าผมเห็นจังหวะฟานิตลอยง้างและยิงพอดี ต้าจิ๋วนำไปแล้วครับ2-0เวลาแล้วครับผมคาราโจแพ้ต้าจิ๋วไป2-0ครับผม
ฝาก
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ฝากจดสกอร์ให้หน่อยนะครับ
โอ้โหให้กูเป็นทุกอย่างแล้วล่าสุด
<laughs>
คืนที่อัมบูไปยังมาคิตายานมาคิตายานมาคิตายานหลุดมาแล้ว จังหวะนี้มาคิตายานล็อกหนึ่งทีมาคิตายานโอ้โหยังส่ง ลูกนี้อัมบูไปยัง โอ้โห โทนี่โค้ดเดลเปโลมาคิตายานมาคิตายานหลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้โห คมกริบครับโอ้โห แม่ นี่นะผมเป็นเจ้าของบัลลงดอร์นี่ผมยกบัลลงดอร์ให้เลยลูกเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สุดยอดเลย มาคิตายานวนหนึ่งจังหวะ หาช่องเจอช่องแล้วยังครับยังวนอยู่ยังล็อกอยู่ยังลูกนี้อบูไปยัง โอ้โหลูกนี้ โอ้โหสองจังหวะ โอ้โหตายโอ้ ตาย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 เลยครับ โอ้โหคนดูหัวใจวายตายไปแล้วครับล่าสุด โอ้เล่นกันอยู่2คนครับ2คนจริงๆครับตอนนี้ เสียบอลจังหวะนี้หน้าประตูด้วยบูต้าลูกนี้ดักลาคอต้าโอ้โหลูกนี้ไม่พลาดครับโอ้โห ยิงเสียบสามเหลี่ยมไปเลยครับผมเมื่อกี้ตะข่ายเกือบขาดนะครับผมดีนะว่าใช้ยางใยสไปเดอร์แมนไม่งั้นนะขาดไปแล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับผมสำหรับ นนท์และชัดชัดและนนท์เสมอกัน1-1โอ้โหบีมผู้เล่นของบีมหาบอลไม่เจอเลยครับเนมาล็อกจังหวะนี้แดกเซอร์เห็นประตูซัดโอ้โหลูกนี้ข้ามคานไปแบบ หายใจเลยครับ
คืออะไรวะหายใจ
ใจหายสัตว์อะไรวะเนี่ย
ผ่ามพังเลย
วนอยู่ล็อกมาเข้านี้เนมาแดกเซอร์โอ้โหติดโอ้ลูกนี้คุกคิกโอ้โหเอเดอร์ซอน ออกมาล้วงบอลไม่ได้ อ้าวยังไม่ไปไหนครับโรนัลโดซัดลูกนี้โอ้ไม่เหลือลูกนี้ โอ้โห ลูกยิงไปไม้ล่วงครับ อยู่ๆบอลก็ลอยค่อยๆลอยมุดลงไปในตะข่าย โอ้โหลูกนี้เหลือเกินครับ พลังโรนัลโดนั้นลูกนี้ โอ้โหเนี่ยบอลลอยแบบ ลอยแล้วมุดลงไปเลยครับผม กลับมาที่กลางสนามครับเนโกลันมาแดกเลอร์เห็นช่องจังหวะนี้ยิงอีกแล้วโอ้โห ลูกนี้ แหมถ้าช้ากว่านี้นิดนึงเนี่ยมุดเสียบเข้าใต้คานไปเลยนะผม บอกเลยเนี่ยโอ้โหเอเดอร์ซอนเอื้อมไม่ถึงเลยนะครับจังหวะนี้หมดเวลาการแข่งขันครับผมโอ้โห JR ชนะไปได้1-0ครับคู่นี้เป็นคู่ระหว่างกลุ่ม B นัดที่2ครับระหว่างไดกับ JR โอ้ลูกนี้แทงทะลุโอ้ทะลุเลยครับฟานได โรนัลโดโอ้ล็อกอีกหนึ่งทีกดลงโอ้โหยังติดที่ฟานไดครับโอ้นี่กองหลังระดับโลกจริงๆครับผมแท็กเซอร์ส่งลูกนี้ทะลุไหมโอ้ยังติดที่เอ้าลูกนี้โรนัลโดซัดเรียบร้อยโอ้โหคานาวาโลครับไปเสียเหลี่ยมให้กับโรนัลโด โอ้โหลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับคานาวาโล เมียตะโกนเรียกชื่อหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
เมียเรียกว่ายังไง
ไอ้ล้น อะไรวะเฮียเฮ้ย
<laughs>
แด็กเซอร์เนโกลัน เนมา โรนัลโดยังไม่ส่งเนมาล็อกหนึ่งจังหวะเข้ามาแล้ว เข้ามาในกรอบแล้ว โอ้ย เรียบร้อยโอ้โหลูกนี้แหมเหมือนยิงแบบตกใจนิดๆนะครับผมบอลกระดอนกระเด้งตีนแล้วซัดเลยโอ้โห แม่แต่ถ้าจะยานกองหน้าของเขานี่มันสุดยอดจริงๆเลยครับผม โอ้ลูกนี้ส่งพลาดนะครับผม แด็กเซอร์โรนัลดินโญ่เปิดมาลูกนี้เนมาซัดโอ้โหเลียดอีกแล้วโอ้แต่ว่าสไมเคิลเซฟไว้ได้ครับลูกนี้เชฟเชนโก้บังอยู่ยังบังได้โอโคชาโอโคชาโอโคชาเห็นเพื่อนไม่จ่ายโอโคชาล็อกกลับมายิงเองโอ้โหลูกนี้ แม่หลุดไปนิดเดียวโอ้โห เปเล่เปเล่เห็นช่องเชฟเชนโก้ ล็อกไว้ได้เดซายี่ล้มไปแล้วครับจังหวะเมื่อกี้ เชฟเชนโก้ซัดโอ้โหลูกนี้
เชี่ย
โอ้โห ลูกนี้กดไม่ลงครับโอ้เชฟเชนโก้เสียดายมากนะผมบอกเลย
เสียดายแทน
ยิงโอ้โห กดไม่ลงวันเดซาพุ่งไปไม่ถึงนะครับจังหวะนี้ยิงไกลหรือจะส่งเข้าไปยิงข้างในกรอบโอ้ลูกนี้หลอกสวยเลยโอ้โกชาปั่นโอ้
ไอ้เหี้ยทำไมไม่เข้าไปใกล้
โห วันเดซา โอ้โหรีบยิงไปหน่อยครับจังหวะนี้ โอ้พื้นที่มีประมาณ10 เอเคอร์ครับโอ้แต่ว่าปั่นโอ้ วันเดซาทิ้งตัวเซฟไว้ทันครับไปไม่รอดครับโอ้หมดเวลาครับโอ้ เกมนี้บอกเลยว่า ไม่ใช่ว่านายทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่า วันนี้ต้องยกเครดิตให้กับกองหลังของ JR เหมือนกันนะ
ๆเดี๋ยว
ไตเติ้ลเนี่ยแพ้มาในเกมแรกอะไร
ทำไมแผนกูมึงดูแผนกู
<laughs> เหี้ย4-2-4สัตว์และอุมตีตี้คือไปเล่นหน้าด้วยเป็นไง เหี้ยแม่งโคตรเท่เลย เดมเบเล่ขึ้นมาทางขวาครับล็อกจังหวะนี้โอ้2จังหวะแล้ว3จังหวะโอ้โหทำทุกอย่างแล้วเอามา แล้วสุดท้ายก็ไปติดครับผมเดโก้ล็อก1จังหวะเดโก้เห็นประตูซัดแล้วโอ้โหลูกนี้วันซาเซฟไม่ได้ผมว่าหายไปแล้วลูกนี้ ซัดแบบโอ้โห อ๋อแต่ดูมุมนี้ไม่หนีมือมากนะโอ้โหลูกนี้สกิดบอลไปติดดาวิดลุยครับ อ้าวเดมเบเล่แย่งบอลมาได้อองลีได้ช่องอองลีล็อกหนึ่งจังหวะวัดโถเดโก้ซ้ำลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
Yeah
นำไป1-0
<laughs>
ส่งติดครับเปอร์ตีสกัดไว้ได้คูตินโญ่ชิง 1-2 คูตินโญ่หลุดมาลูกนี้คูตินโญ่โอ้โห ล้มบอลลูกนี้ ตัวนี้โค้ดล็อกหนีมาได้ไหลกาดไหลกาดไหลกาดยิงเองโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ โอ้โห
โดนเฉย
แม่ยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยโอ้โหลูกนี้ โมเมนตัมเกมเปลี่ยนแล้วก็ผมบอกเลยโอ้โหลูกนี้ปั่นไซก้อยด้วยนะลูกนี้ บอลมันโค้งโอ้โหลูกนี้สวยไปเลยครับประตู of the week ครับลูกนี้เพื่อนยังวิ่งขึ้นหน้าไม่สุดนะครับเดโก้ยังวนอยู่โอ้ยิงโอ้โหลูกนี้ แหมจะเอาประตูที่2ของตัวเองครับงั้นโอ้โห เริ่มมาได้เพียง4 นาทีเท่านั้น แม่ เดมเบเล่ล็อกโอ้โหลูกนี้ดาวิดลุยหลอนเลยครับจังหวะนี้ เดมเบเล่ คูตินโยโอ้โหลูกนี้ ขายทิ้งครับลูกนี้ โอ้ โหที่โอกาส ทองของทองของโอ้ทองจนแบบทองไม่รู้จะทองจะกลายเป็นเพชรอยู่แล้วอ่ะโอกาสอย่างนี้ คูตินโญ่เดโก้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 วน 2-3 จังหวะเดมเบเล่โอ้โหล้มบอล ล้มบอลครับ กรรมการ โอ้โหเดโก้ไม่ยิงครับเลือกส่งให้เดมเบเล่เดมเบเล่ยิงด้วยซ้าย วันเดอร์ซาเซฟไว้ได้ครับจังหวะนี้แฟงเดอร์บัวครับจะเป็นคนเปิดฟรีคิกตรงนี้เล่นสั้นที่คูตินโญ่ คูตินโญ่ล็อกวนกลับมาคูตินโญ่ปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสาโอ้โหอองลีซ้ำลูกนี้ติดวันเดอร์ซาโอ้โหติดลูกนี้โอ้มามงได้เอ้าเดมเบเล่ได้บอลคูตินโญ่ว่าไงล็อกหนึ่งจังหวะเข้ามาแล้วเห็นประตูล็อกอีกหนึ่งจังหวะยิงโอ้โหวันเดอร์ซา super save อีกแล้วโอ้โห แม่ ลูกนี้มัน วันเดอร์ซาเหนียวครับ วันเดอร์ซาเหนียวลูกนี้ เปลี่ยนล้มบอล 100% เขาอะเจอาบอก
เห็นไหมเนี่ยโกมันเหนียวยิงไม่เข้าเลย
วันนี้ผู้เล่นที่โดดเด่นของเกิดโอ้เรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห หัวเนียนเนียนโหม่งเข้าไปครับโอ้โหลูก ยิงช่วงทดเวลาด้วยนะผมบอกเลย ยากแล้วครับโอ้ตอนนี้ เกื้อแพ้ไป 80% แล้วครับตอนนี้ โอ้โหเอาคืนยากแล้วครับจังหวะนี้จริงๆโอเคครับหมดเวลา90
ไง
นาที คาราซิโอชนะไป1-0
1-0เฮีย2-1
2-1โอเค โอ้ยฝั่งนี้ต่อร้อยลูกนี้ลามอสเข้ากลางมาเดอะบอยโอ้โหลูกนี้คุกิกแต่ว่าเอเดอร์สันยังเซฟไว้ได้ครับลูกนี้แม่ปฏิกิริยานี่คือสุดยอดนะครับเฟไลนี่ยิงเองหรือเปล่าไม่ครับดักลากอต้าเสียบอลให้กับเนียโกลันโอ้เล่นหน้าประตูลาเจเลอร์ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้
เฮีย
โอ้โหอลันเจเลอร์
มันติดใครวะ
โหลูกนี้ โอ้โหติดพาทริกเวล่า โอ้ไม่โดนอ๋อโดนนิดเดียว โอ้แค่ถากๆครับผมบอกเลยบูต้ายังได้อยู่มาเก็บทัน
เอาโดนดิ
บูต้าโอ้โหลูกนี้ดักลากอต้าโอ้โหลูกนี้โอ้โหวันเดอร์ซา เหนียวอะไรขนาดนี้ครับ วนอยู่วนแพทริกเวล่าเอายังได้อยู่ยิงเองซะโอ้โหลูกนี้วันเดอร์ซายังยืนแหน่งได้ดีครับเดอะบอยวนเข้าหาประตูล็อกหนึ่งจังหวะ เอฟฟานิตลอยซัดด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไปแล้วหมดเวลาครับผม
เอ้า โอ้คุณนึกว่าหายนะ
โอ้ โห
システム攻